แล้วเราจะให้เขาลองลองสั่งให้เขานอนนะครับ ว่าเขาจะสั่งง่ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่านานแล้วครับที่ไม่ค่อยได้ให้นอนนะครับผมนอนลงแก๊บ นอนลงนอน นี่ครับมีของกินนะครับนอนลงแก๊บ ครับมีของกินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้ก็คำหมื่นได้กินอาหารอีกแล้วนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณคุณพี่จริงนะครับ พี่ขวัญโอ้ยลุกขึ้นแล้วครับ แล้วก็คุณ คุณ รสลินเที่ยงกระโทกแต่ก็ป้าทิพย์นะครับ ที่ ได้ ส่งน้ำใจให้พังคำหมื่นตลอดนะครับ คำหมื่นได้กินอาหารแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ หลังจากที่แห่งาน เมื่อวานก่อนนะครับเราก็มาอยู่เชือกเดียวนะครับ เพื่อนๆก็จะไปงาน ไปงานต่อนะครับ เพื่อนๆจะไปต่อที่ชัยภูมินะครับ แต่คำหมื่นนี้ก็ ยังไม่มีงานนะครับ ก็เลย ทัวร์ตามหมู่บ้านรอครับ พอดีโชคดีนะครับ เป็นงานกระทันหันนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ใกล้จะถึงนะครับ อีกสองวันนะครับ มีงานด่วนโทรเข้ามานะครับ สองเชือกกับใจมงคลนะครับ ก็ได้ เอา เราก็จะได้ไปร่วมงานอีกนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ครั้งแรกว่าหมดแล้วนะครับเหลืออีกสิบสาม เหลือวันที่สิบสามมีนาวันสุดท้ายนะครับ เราก็เลย แต่ว่ายังโชคดีนะครับมี มาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยของ คุณรสลินนะครับของคุณรสลิน แล้วก็คุณพี่จริงนะครับของคุณพี่จริง สองท่านนะครับผมก็ได้ ซื้อมาให้พังคำหมื่นของเราได้กินได้ อันนี้ครับผม บำรุงอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เมตตานะครับ แล้วเราจะให้เขาลองลองสั่งให้เขานอนนะครับว่าเขาจะสั่งง่ายหรือเปล่านะครับเพราะว่านานแล้วครับที่ไม่ค่อยได้ให้นอนนะครับผมนอนลงแก๊บ นอนลงนอน นี่ครับมีของกินนะครับนอนลงแก๊บ ครับมีของกินนะครับ นอนสั่งง่ายเลยครับผมมีของกินครับบนสูงบนหวานหน่อยยิ้มหน่อย บนมาสูงบนบน จ้าบนสูง ให้รางวัลนะครับให้ใหญ่ๆเลยนะครับ บนสูงบนบน ครับเออจำจำ พูดง่ายๆนะครับพูดง่ายๆ เรา คือเขานอนเขาเรียกว่าอะไรนอนไม่ถูกท่าครับก็เลยนอนไม่ได้นานนะครับ เมื่อก่อน ตั้งแต่มาจากภาคเหนือใหม่ๆนะครับ เราสามารถสั่งให้เขานอนจนกว่าที่เราจะ ถูจนจะจะขัดเสร็จเลยนะครับเพราะว่านี่เขานอนผิดท่าครับเขานอนเหมือน เหมือนอะไรเรียกว่าอะไร เหมือนหมาหมอบนะครับเพราะว่านอนไม่นานถ้านอนแบบพับขานอนตะแคงนี้จะนอนได้นานนะครับ อันนี้เขาแค่นอน ชั่วคราวเพราะเขารีบนะครับ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี หน่อยเร็วสวัสดีค่ะหน่อย จ้าก่อนบนลุง เสียงก่อนเอามือดังๆ เสียงดังจ้าก่อน เสียง ไม่ยอมให้ไม่ยอมไม่ยอมเสียงเลยครับ จะกินหัวแล้ว <laughs> จะกินหัวควานแล้วนะครับนี่ สาวน่ารักมากครับ ใจดีครับใจดี อันนี้มีเลขด้วยครับ มีเลขสองห้านะครับ ราคากล้วยครับ ปอก ตรงสีเมจิออกนะครับ เออ มานี่ เปลี่ยนทิศทางหน่อยแล้วหมุนมานี่ มานี่หมุน อ้าว ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมไป งั้นก็เอาตรงนี้แหละครับ ร่มเงาคำหมื่นตรงนี้ดีมากครับเย็นสบายครับเย็นด้วย บรรยากาศอยู่ที่นี่ ร้อนนะครับผม ตอนเช้านี่จะหนาวนะครับช่วงนี้ ร้อนมากครับผมดู บรรยากาศนี้มองไปที่ไหนมีแสงแดดร้อนนะครับผม ดีที่เรามีร่มให้ช้างเราได้อยู่นะครับ ร่มเงาที่เย็นสบายนะครับ เพราะอากาศช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผมขอบคุณ เจ้าภาพอีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็ ให้คำแนะนำดีๆนะครับ ผม ขอบคุณ ผู้เมตตาขอบคุณผู้เอ็นดู พังคำหมื่นเสมอมานะครับ ขอให้จงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ผม กล้วยนี้ก็มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับผม คำหมื่นขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยเร็วคำหมื่น คำหมื่น บน บนบน อ่ะใส่หวีใหญ่ๆเลยครับหวีโตๆนะครับ บุ้ม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้เมตตานะครับ ผมคำหมื่นขอบคุณนะเร็วขอบคุณที่สวนหน่อย คำหมื่นขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมทุกท่านทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับคำหมื่นขอบคุณครับเร็วคุณ ลุกนะครับ